สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูโครงการขยายถนนสี่เลนเมืองเลยทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่งบ้านผานกเค้าถึงบ้านหลักร้อยหกสิบระยะทางกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรซึ่งตอนนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จและเปิดให้บริการเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลข่าวนี้กันนะครับ นายอภิรัชต์ชัยวงศ์น้อยอธิบดีกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่ากรมทางหลวงโดยสำนักก่อสร้างทางที่หนึ่งได้ดำเนินโครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่งสายบ้านผานกเค้าถึงบ้านหลักร้อยหกสิบในพื้นที่อำเภอภูกระดึงและอำเภอหนองหินจังหวัดเลยระยะทางกว่า ยี่สิบจุดห้า กิโลเมตรเพื่อยกระดับการคมนาคมขนส่งในภาคอีสานตอนบนโดยเฉพาะจังหวัดเลยซึ่งเป็นเส้นทางสำคัญที่จะเชื่อมโยงระหว่างประเทศและตัดผ่านเส้นทางหลากหลายสายอาทิสายทางหลวงสองหนึ่งศูนย์และทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งปัจจุบันมีปริมาณการจราจรหนาแน่นกรมทางหลวงจึงได้ดำเนินการก่อสร้างโครงการถนนสายนี้เพื่อสนับสนุนแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสอง ด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและระบบโลจิสติกส์ภาคการคมนาคมขนส่งและยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมของไทยโดยมีเป้าหมายนะครับเพื่อเพิ่มขีดความสามารถทางหลวงในการเชื่อมโยงฐานการผลิตที่สำคัญของประเทศการเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านตลอดจนเพิ่มความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยในการเดินทางของประชาชนนะครับโดยโครงการดังกล่าวนะครับก่อสร้างขยายผิวจราจรจากเดิมขนาดสองช่องจราจรเป็นสี่ช่องจราจรไปกลับผิวทางชนิดแอสฟัลต์คอนกรีตหนา ห้า เซนติเมตรพร้อมทั้งสะพานคอนกรีตเสริมเหล็ก แปด แห่งโดยใช้งบประมาณกว่า แปดร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทแล้วเสร็จและเปิดให้ประชาชนได้สัญจรแล้วนะครับซึ่งจะส่งผลดีและมีประโยชน์ต่อจังหวัดเลยและภาคอีสานตอนบนทั้งการเดินทางสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยช่วยลดความแออัดในการจราจรในเขตชุมชนและพื้นที่สำคัญลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุจากสภาพถนนที่ชำรุดเสียหายและป้องกันความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนผู้ใช้เส้นทางและประชาชนสองข้างทางส่งเสริมการขนส่งสินค้าและการค้าขายเชื่อมโยงฐานการผลิตที่สำคัญของประเทศ และประเทศเพื่อนบ้านทำให้การขนส่งสินค้ามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและจะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวทำให้จังหวัดเลยและภูมิภาคภาคอีสานตอนบนเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นโดยกรมทางหลวงมุ่งมั่นพัฒนาโครงข่ายคมนาคมอย่างต่อเนื่องเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศให้เติบโตอย่างยั่งยืนนะครับนี่ก็เป็นข่าวดีๆที่เราหยิบนำมาเสนอ ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ ขอบคุณข่าวจากประชาสัมพันธ์กรมทางหลวงกระทรวงคมนาคม เดี๋ยวถ้ามีข่าวดีๆหรือข่าวที่น่าสนใจอื่นๆ เราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ